โอเคค่ะ ก็จริงๆวันนี้มันก็นะคะ ก็ถามว่ามันดูดูกันออกง่ายไหม ยากไหมนะคะ มันอยู่ที่ว่า เอ่อ มันเป็น เอ่อ จะบอกว่าไง มันเป็น ทักษะเฉพาะตัวนะคะ ของแต่ละคนนะคะ ว่า เอ่อ คุณจะมี common sense นะคะ พื้นฐานว่าสามารถจะมอง มองคนคนนั้นออกหรือเปล่านะคะ มองการกระทำเขา มองคำพูด มอง ลงไปลึกถึงเจตนารมณ์ของเขาหรือเปล่านะคะ ท่าทางกิริยาก็มีส่วน แต่บางครั้งบางคนเนี่ยเขาท่าทางเขาจะไม่ออกนะคะ พวกนี้แบบว่าตีเนียนนะคะ ตีเนียน แบบ คุณไม่สามารถจะสังเกตเขาได้จากท่าทางนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงกว่ากว่าธาตุแท้ของคนคนนี้จะโผล่ออกมาให้คุณเห็นนะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เป็นการค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ถ้าจะเรื่องผู้คนน่ะ คุณเรียนรู้ตลอดชีวิตแหละนะ เพราะมันจะมีคนหลากหลายรูปแบบนะคะ เข้ามาทดสอบ เข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้เขานะคะ แต่ข้อสำคัญเลยนะคะ ในการอยู่นะคะ เป็นสัตว์สังคมของมนุษย์ทุกคนนะ คือเราจะต้องเป็นคนที่ ถ้าคุณอยากจะฉลาด ถ้าคุณอยากจะดูคนออก คุณต้องรู้จักสังเกต คุณต้องรู้จักเป็นผู้ฟังที่ดี คุณต้องเป็นผู้ฟังให้มากกว่าเป็น เป็น คนพูดอ่ะ เออ นะคะ เออ เราอาจจะเป็นคนอย่างโค้ชเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนสนิทโค้ชก็โอเค โค้ชจะพูดมากนะคะ หรือคนในครอบครัว เอ่อ คนที่บ้าน พ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย เราอาจจะเป็นคนที่พูดมาก พูดไม่หยุดนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน มันเป็น safe zone ของเรา มันปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนภายนอก เราไม่ได้สนิทกับเขา เราไม่ได้รู้จักเขา การวางตัวของคนเราทุกคนจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น character บุคลิกลักษณะของเราแต่ละคนเนี่ย ก็ย่อมแตกต่างกันไปตามวงสังคม เช่นกัน อย่างสมมติว่าเราไปงานบุญ เราไปงานบวช เราไปงานแต่ง เราไปงานญาติ เราก็จะต้องวางตัวแบบไม่เหมือนกันนะ เออ แต่ถ้าเกิดเราไปงานเพื่อน เพื่อนคนนั้นสนิทหรือไม่สนิทล่ะ อ่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง การวางตัวจึงอีกอย่างนึง แล้วถ้าเกิดเราไปเจอ ญาติแม่ล่ะ หรือเพื่อนแม่ล่ะ มันการวางตัวก็ไม่เหมือนกัน ญาติแม่ก็ ก็เคยเห็นเรามาแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยเต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนแม่อย่างเงี้ย เราจะไม่สนิท ก็จะต้องวางตัวอีกแบบหนึ่ง นี่แหละเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นการเข้าสังคมนะคะ แล้วก็เป็นการวางตัวใน อ่าอันนี้แถมให้นะคะ การวางตัวในในแต่ละงานที่เราไป แต่ละสังคมที่เราไปไปอยู่ณตรงนั้นนะโมเมนต์นั้นนะเราก็จะต้องมีการปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสังคมนั้นมีการวางตัว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติที่เราทุกคนทำได้อยู่แล้วบางคนทำได้ ถ้าเป็นคนที่เข้าสังคมบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดอย่างโค้ชตอนเด็กคือไม่เลยนะคะ จับไปนั่งตรงไหนก็เงียบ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 นั่งเป็นก้อนหินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่งจะมาปรับตัวได้ เพราะว่าเราไปเรียนมหาลัยแล้วเราใช้ชีวิตใช้ชีวิตจากการที่ว่าเราทำงานด้วยเรียนด้วยนี่แหละ มันทำให้เราได้ตรงนี้นะคะ นี่คือประโยชน์ที่เราได้จากการที่ว่าเราไปทำงานกับคนอื่น คนที่ไม่เราที่เราไม่รู้จัก แล้วเราก็มีการเข้าสังคม เราอาจจะเราอาจจะไม่ได้พูดมากหรอก แต่ว่าเราก็จะเรียนรู้ผู้คนที่อยู่รอบข้างเราในที่ที่เราทำงานไปด้วยในตัว แล้วทำให้เวลาเราเดินทางกลับไปบ้านที่ทำงานบ้านที่ทำงานหอที่ทำงานหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้จักคนมากขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไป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 สนิทชิดเชื้อกับเขา แต่เรารู้จักสังเกตผู้คน แล้วก็มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเป็นคนที่อ่าเขาเรียกอะไร เอาตัวรอดได้นะคะ เอาตัวรอดได้ อย่างสมมติว่าเราอาจจะไปเจอคนที่ระดับล่างกว่าเรา หรือว่าจะอาจจะเป็นคนที่แบบสูงกว่าเรา เลเวลสูงกว่าเราก็จริง แต่ว่าเราจะสามารถเรียนรู้ผู้คนได้หลากหลาย จากการที่เราไปเข้าสังคมนี่แหละนะคะ อืมเอ่อบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะอยู่แค่สังคมของเขาแคบๆสังคมที่ทำงานนะอาจจะทำงานรูทีนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะไม่ได้คือเหมือนทำงานแบบช่วงเวลานี้ทำงานแล้วก็เลิกงานแล้วก็อยู่บ้าน เพราะฉะนั้นบางครั้งอ่ะคุณอาจจะเห็นว่าพฤติกรรมเขาก็จะไม่ไม่ได้